ผมผมบอกแล้วพี่ทอมตายเชื่อยัง
อ๋อ
โอ้ยปืนขนาดนั้น
<chuckles> พี่ใหม่บอกพี่ทอม
คือ
พี่ทอมบอกพี่ใหม่บอกพี่ทอมไม่ตายหรอกโอ้โหก็ฟุกโดนมาก่อนแล้วแปดร้อย
<chuckles>
เอายัง
ถ้าหมุนทันนะไม่ตาย
เออ มัน มัน มันเข้าข้างไง เออ พี่ก๊อฟขอ สองเจ็ดเจ็ด พี่ทอม อี สาม อ่า ให้พี่ทอมเล่น อี สาม สวยครับ โอเค โอเค อ่ะ เอ่อ พี่ พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟคันไหน
ก็สองเจ็ดเจ็ด
อ๋อวีแซดวี แซด เออ ขออนุญาต ขอผิดครับ ขอ วี แซด หน่อย
<laughs> งง
โอเค โอเค อ่า พี่ก๊อฟเราไปลายนอกนะ เราไปลายนอก
ที่สามไปไหน
โอเค
อี สาม ตำแหน่งนี้นะครับ อี สาม
ค้ำ
อ่า อี สามตำแหน่งนี้
ฝั่งสายค้ำ
ส่วน อ่า มี อ่า ห้าเจ็ด Heavy ห้าเจ็ด Heavy อยู่ อ่า ลายนี้นะ อยู่ลายนี้นะ Heavy นะ หกสิบ ที พี ก็อยู่ลายนี้นะครับ อยู่ อ่า เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นที่กั้นไว้
คู่กันโอเค
อืม
มิงแมนมิงแมน
ส่วนอ่า ส่วน หกสอง เอ ไปกับพี่ก็ได้ เดี๋ยวพี่จะพาไปรวบพวกหลังก่อน อ่ะ ไปครับเชิญ อ่า เธอไม่ต้องห่วง เธอไปกับ วี แซด เออ นะ เดี๋ยวพี่จะพาไล่บุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บก่อนเลย นะ อืม
คือมีมีตายคันหนึ่งแน่นอนอ่ะ
คือซุปคอนคันเหมืองนี้ต้องอ่า ต้องตายแหละซุปคอนนี่ อืม
<laughs> มีตายคันหนึ่งแน่นอน
มีตายคันหนึ่งแน่นอน เออ นั่นอ่ะวิทยุไหม อ่า หกสอง เอ เอาวิทยุหน่อย อ่า มันไม่เอาเราเอาเว้ย <chuckles> เอาโฟกัส ห้า เอ สวย สวย
โอ้ยยิงอะไปไหนวะนะ
พี่ก๊อฟ วิ่งตามผมมา พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ ออกมานี่ ลายนี้ ลายนี้
โอ้โหกูถอยแล้ว <chuckles> จะตายกรรมแล้ว
อะไรพี่พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟมา พี่ก๊อฟมา หกสอง เอ มา สวย สวย เราจะไปยิง ห้า เอ คันที่เลือดน้อยสุด มา มา ไปโฟกัส ห้า เอ เลือดน้อยสุดนะครับ มันแตกแถวมาแล้ว เออ โอเค โอเค พี่ก๊อฟ โอ้ย พี่ โอ้ย วิ่งลายนั้น เรานี่นะ เรานี่ เออ สวย หลบ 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 โฟกัสเลือดน้อยสุด พันสี่ โอ้ย ฟาวเลย
อืมมาเดินผ่านพวกนี้ได้ยังไง
อย่า อย่าอย่า อย่าชนอย่าชนพี่เล็งไม่ได้ เล็ง พี่เล็งไม่ได้
ปุ๊บ
การเลือดน้อยสุด โฟกัสเลือดน้อยสุด
ทุกคนไปคนเดียวนะ
โอ โอเค
ฮะ
โอเค เดี๋ยวพี่ยิง
คันเดียวอะไรล่ะพี่ห้าเอก็อยู่
โฟกัสพี่ใส่คันนี้ก่อน
อะไรอ
ยิง ยิง ห้า เอ ยิงไปไหนน่ะพี่ก๊อฟยิง ห้า เอ นี่ ไอ้ตาย ไอ้ตาย โอเค โฟกัส สองสี่คันนี้ คนตัดแท็กแล้ว อ้าว
พี่ไม่มีใครรีเลยเหรอออกไปรีหน่อย
พี่ก๊อฟ ดี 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 ดีหน่อย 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 ใคร ใครอยู่ใกล้สุด
ผมเพิ่งเห็นนะน่ะ
อ่า ห้า เอ เป็นคน เอ่อ สองเจ็ดเจ็ด สวย สวย เอาโฟกัสเรื่องนี้ก่อน โฟกัสเรื่องนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวพี่หลบก่อนหลบ
วิ่งวน
เออ โอเค โดนนัดหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ฆ่าเลย ขอ โอเค สวย
ช่วยผมหน่อยผมโดนลุมแล้วขอรับ
ยัง ยัง ใจเย็น ใจเย็น โอเค หกสอง เอไปวิ่ง
ยังอะไรล่ะอีห้ากับเอฟ
วิ่งปิดมุมหน่อยนะวิ่งปิดมุมหน่อยโอ
เลี้ยวฟุ
คอนมาเล่นผม
เคสวยสวย
กเลี้ยว
สวย สวย สวยครับ สวยครับ อ่าโอ
ถ้าถ้า ถ้ารถผมมีปืนสักร้อยนัด
อ่าอ่าห้าเอไปยิง อ่า ไปยิง อ่า หกสอง เอ ไปยิง ห้า เอ เลย เดี๋ยวพี่ดู วี แซด ให้ อ่า พี่ พี่ดู วี แซด ให้ สวยครับ
ห้าอี ห้ากับเอสคอนมัน
พี่จะดึงปืนไว้ให้สวย สวย สวย ลุม ห้า เอ ก่อน ลุม ห้า เอ ก่อนนะ
ฟุกโหลดเสร็จยัง
เสร็จแล้วผมสับแล้วเนี่ยสับฮะไอ อี ห้าอยู่เนี่ย
เอา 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 หกสอง เอ ลงมา หกสอง เอ ลงมา ลงมา ลงมาลงมา
ผมโหลดแล้วนะผมโหลดนะ
ลบ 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 ไม่คือรถไปหาเธอ อ้าว โฟกัสเลือดน้อยก่อน
แค่นี้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับแปดวิแปดวิ
แท็ก ไม่ได้ damage ด้วย โอเค โอเค
เอาเอาเลยพี่พี่ทำมาเลย
อ่ารีบฆ่าพวกนั้นก่อน
เออกำลังเลี้ยว
เร็วๆนะ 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 เร็วๆนะ
ก็อยากเร็วแต่รางมันพังพี่
โอ้โห
<laughs>
รางพัง
มึงจะไปไหน มึงให้กูประชิดตัวก่อน
รางพังพล รางพังพลบรรจุตายอ่ะ
เออ โอเค ประชิดตัวได้แล้ว โอ้ยมันก็ยัง
เรียบร้อยประชิดตัวได้แล้ว
เออมันก็ยังยิงได้เออ
แล้วก็โดนเขาเก็บแล้ว
ไม่เป็นไร เหลือพาร์ทสาม เหลือไว้แค่นั้นแหละนะ <chuckles> เออ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวแต่แกงรถช้าๆทั้งนั้นเลย
ไม่เป็นไร <chuckles> ไอ้ตุ้มตามทั้งหลายแหล่ <chuckles> เออ แต่ว่ามันมันโหลดนะมันโหลดนะ
การเหลือที่ดีมากเลยพี่
มันน่าจะวิ่งไปตรงนี้นะ เออ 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 มีเข้ากลางเว้ย เข้ากลางเว้ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ออนถอย ออนถอย
คุณออกยังวิ่งไม่ทีเนี่ย
<chuckles> <laughs> ฟุก ฟุก
อุ้ย
เออ <chuckles>
เลือกเอาแล้วกัน
เออ
แล้วตายคนไหน
มึงจะไปรุ่นไหนบอก มึงเลือกตายแล้วนะ <chuckles> เออ
เออ
เออ เออ โอเค เอาเรียบร้อย ผลงาน วี แซด กับ หกสอง เอ เราพอดีใช้ ใช้ได้เราไปกันสามคนเรานี่แหละ เออ ง่ายง่ายง่าย <chuckles> เออ แต่พี่ก๊อฟจะถึงตำแหน่งนี้เลือดแทบไม่เหลือแล้วนะ <chuckles> เรานี่อื้อฮือเออ
โดนเขา ยิงกับแท็กแท็กอยู่นั่นแหละ
ใช่ ๆ พี่ พี่ พี่ต้องวิ่งหาอะไรเก็บตัวป้องกันตัวเองเลยแหละ พี่นั่นแหละ พี่จะซ้ำไปได้เด้ อ่า อ่า ไปเหมือนเดิมครับ อ่า ไป เอา อ่า วี แซด อ่า วี แซด ที่ แล้วก็ หกสอง เอ คันเดิมครับ ที่เหลือเอาคันเดิมก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเลือกคันเดิม มันง่าย